ประเด็นเนี่ยคือวันนี้ แม่ไม่รู้จะเริ่มพูดยังไงดีเลยเออเอาคุณวุ้นเส้นก่อน
ครับ
คือสุดท้ายเลยเนี่ยไอ้เรื่องที่อันนี้ต้องบอกมีอะไรต้องไปหาท่านเปานะไม่ต้องมาหาผมนะประเด็นก็คือ
อ่า
ท่านเปาเนี่ยเขาลงเรื่องดาราเอาไว้
ใช่ครับ
แล้วตอนหลังเมื่อวานเนี้ยใครไปดู อี พี ก่อนหน้านี้ก็ได้ ดีเจดาด้า
อืม
ดีเจดาด้าเองเนี่ยเขาก็พูดถึงคุณนานา
อืม
ซึ่งเขาบอกคุณนานาเนี่ยไม่เกี่ยวถูกป่ะในไอ้ทวนซิว่าเอาภาพดีเจดาด้ามาหน่อยดิ
อืม ครับ
เมื่อวานนี้คุณมดดำยังยังบ่นเลย
อืม
เขาเป็นเพื่อนกัน
ครับ
ว่าคุณดาด้าแหล
อ่า
เออเพราะคุณดาด้าเข้าใจว่าแหมเวลาทำรายการรายการเนี่ยคือมันไม่พูดก่อนหรอกโดยหลักอะยังไงก็ต้องพูดในการตัวเองถูกว่าเพราะมันเกี่ยวกับเรื่องของคนดูเพราะฉะนั้นเข้าใจคุณดาด้าก็ก็ไม่ได้พูดอะไรเยอะกับคุณมดดำเพื่อจะให้ส่งไฟล์ภาพมาให้เราว่าเนี่ยเอ้ยดีเจดาด้าเขารู้อะไร
ครับ ใช่ อ่า อ่า ครับ อ่า
สุดท้ายเมื่อคืนนี้ดีเจดาด้าบอกว่าคุณนานาไม่เกี่ยวเลย
คืออย่างนี้คือเขาบอกว่าเขาตอบได้ในส่วนที่เขารู้นะเพราะว่าเขาสนิทเรื่องของการทำธุรกิจด้วยกันแล้วก็เป็นเพื่อนกันเนี่ยตอบได้เท่านี้คือ
เออ
น่าจะไม่ใช่บุคคลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เพราะว่ากรณีของเอ่อคุณนานาเนี่ยเขาไม่มีเรื่องของการไปชวนลงทุนและได้ปันผลอันนี้ในส่วนที่ดีเจดาด้าบอกแต่สุดท้ายก็ต้องให้ทางคุณนานาออกมาชี้แจงเอง
ครับ เป็นคนชี้แจงอ่ะกลับมาตรงนี้อันนี้คือคุณดาด้าล่าสุดเนี่ยเห็นบอกว่าคุณนานาใช่ไหม
อืม คุณ
คุณนานาเออ
คุณนานาใช่ครับ อืม
เขาได้แชร์ข้อความจากคุณวุ้นเส้นเพื่อนสนิทแก๊งนางฟ้า
อืม อืม
โดยคุณวุ้นเส้นเนี่ยเขาออกมายืนยันเรื่องความบริสุทธิ์ถูกไหมฮะ
ครับถูกต้อง
แล้วนานาเนี่ยเขาก็เลยมีการแชร์
อืม
นี่การแชร์ของนานาเนี่ยข้อความเนี่ยที่เขาแชร์เขาแชร์ว่ายังไงนะไอซ์
ครับก็มีความเคลื่อนไหวก็คือจาก ไอ จี Story ครับก็คือมีการโพสต์นี่ไว้ก็คือตัวที่เขียนว่าตามข่าววันนี้เนี่ยคือคุณวุ้นเส้นโพสต์เมื่อวานหลังจากกระแสข่าวโยงไปที่คุณวุ้นเส้นคุณนานาก็เลยแชร์มาแล้วก็เขียนข้อความข้างล่างบอกว่าวุ้นเส้นเพื่อนนานาไม่มีเรื่องแบบนี้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
เออเพราะฉะนั้นอ่ะเราก็ต้องให้ความเป็นธรรมนานาเขาด้วยถูกไหมเพราะคนหูไปพูดถึงเขาเยอะ
ครับอืม
กลับมาตรงนี้ จนกระทั่งล่าสุดวันนี้ก็ไม่รู้เกิดปรากฏการณ์อะไรอีก
ครับ
คือเมื่อนานากับวุ้นเส้นเขาออกมาพูดแบบนี้
อืม ครับ
ล่าสุดวันนี้เห็นบอกคนไปจับตาเรื่องกรณี unfollow นานา
ใช่ครับ
มันก็เลยกลายเป็นประเด็นว่าเฮ้ยอะไรแล้วเอาจริงผมเนี่ยก็ตามไม่ค่อยทันในเรื่องดาราเนี่ยแต่วันนี้ที่ตามทันเลยก็คือว่าคนที่จะบอกกับเราเนี่ยแหละว่าเกิดอะไรขึ้นยี่สิบสี่ล้านอันนี้ตามเลยแบบหูผึ่งเลยเฮ้ย
อืม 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 ครับ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม
พอตกใจป่ะอ้าวไหนบอกสี่ร้อยล้านไงวะ
อ่าครับ
นั่นเป็นรถหวบขนาดนี้แต่เดี๋ยวฟังไปเรื่อยๆมีพีคกว่านี้อีก
อืม
ตีหนึ่งครึ่งแล้วจบเลย <laughs> แล้วจบเถอะตีหนึ่งครึ่งแล้ว
ค้างเลยคนดูค้างเลยตอนนี้
ขอบคุณก่อนไหมขอบคุณก่อนเฮ้ยยังไม่ต้องขอบคุณ
ครับอ่ะ ขอบคุณ
เดี๋ยวไปขอบคุณตอนยี่สิบสี่ล้าน
อ่าโอเค
<laughs> เดี๋ยวคนดูมันเล่นปื๊ดเล่นปื๊ด คุณผู้ชมฮะ ล่าสุดไอ้เล่าดิทำไมมันเกิดอะไรขึ้นวะไอ้
ครับ
unfollow เนี่ยมันคืออะไรวะ
คือวันนี้คนก็ไปจับตาคือแก๊งนางฟ้าจริงๆ ถ้าใครติดตามกลุ่มของอ่ะต้องบอกว่าเนี่ยคุณนานาเอง รวมไปถึงคุณวุ้นเส้นเองเขาเรียกว่าแก๊งนางฟ้า แก๊งนางฟ้ามีอยู่ถ้าผมไม่ไม่ผิดตามข้อมูลนี้นะประมาณ เจ็ด คนด้วยกัน แต่คนไปจับตาว่า เอ๊ะทำไมในกลุ่มเริ่มมีความเคลื่อนไหวคือเงียบกันหมดยกเว้นคุณวุ้นเส้นออกมาชี้แจงว่าฉันไม่เกี่ยว แต่มันเกิดปรากฏการณ์เกิดขึ้นก็คือกลุ่มแก๊งนางฟ้าไปกด unfollow ใน Instagram ของคุณนานา
ก็คือไม่ติดตามเงี้ยเหรอ
ไม่ติดตามเลิกติดตามเอาง่ายๆคน
ทำไมแล้วส่วนใหญ่คนเราเอากลับมาที่คนเราเวลาเลิกกดติดตามทำไมไม่ชอบหน้าหรือยังไงหรืออาจจะเป็นเพราะ
ก็ ไม่ ไม่ชอบแล้ว เลิกคุยแล้ว
อาจจะเรียกว่าหรืออาจจะแบบเออเราไม่ได้คุยกันแล้วหรือเปล่าเอออันนี้คิดนี่
อ่า ไม่ค่อยได้ติดต่อกันแล้วอ่า
เออหรือบางทีเราอาจจะต่างคนต่างแยกย้ายไปเติบโตเออ
ครับ นี่
พูดทางดีๆนั้นเดี๋ยวมึงขึ้นศาลนะขี้เกียจ
ครับ อ่านี่ในทั่วไปทั่วไปสำหรับคนทั่วไปไงสมมติเราจะกด
อ่าอันนี้ทั่วไป อ่ะ
unfollow ใครสักคนอาจจะมีปัญหาหรือเปล่าแต่อันนี้คือกลุ่มเนี้ยเพื่อนเนี่ยแก๊งนางฟ้าเขาก็คงไปตรวจสอบกันแหละทั้งแก๊งอ่ะ
นี่ กำลังจะเล่าจะเล่าหมาหอน ดูดิได้ยินป่ะเสียงหมาหอนน่ะนี่ล่ากำลังจะเล่าเรื่องนี้หมาหอนขึ้นมาเลย
ครับ
กำลังจะบอกว่าเดี๋ยวเขาจะคืนดีอะไรกันหรือเปล่าเนี่ยเออคนที่มีปัญหากันเนี่ยนะฮะเราจะต้องหอนหรือเปล่าเนี่ย
เราจะไม่หอนใช่ไหม ครับ
ล่าสุดแต่ไม่รู้ใครนะแต่เอากลุ่มนางฟ้าก่อน
อืม อ่า
กลุ่มนางฟ้า
คุณเจนเจนสุดา
คุณ คุณเจนสุดา
ครับ
ไหนมีป่ะเอาทีมงานต้องขึ้นอันนั้นสิไอ้ที่เขาเขาไป
อืมนี่
search กันอ่ะเออเต็มจอเลยเต็มจอ
คนก็ไป search ว่าเนี่ย อินสตาแกรมของคุณเจนสุดาแล้วคนก็เข้าไปดูว่าตอนนี้กำลังติดตามใครอยู่พันกว่าคนที่ติดตามปรากฏเขาเอาชื่อของคุณนานาไป search ของ ไอจี
อ๋อมันจะขึ้นอย่างเงี้ยเหรอวะ
อ่ะ แล้วมันก็จะขึ้นว่าไม่ ไม่ติดตามอยู่เนี่ยก็คือไม่มีอยู่ในรายชื่อคือคุณเจนสุดาน่าจะ
อ๋อเหรอ
unfollow ไปแล้ว
อ๋อเหรอมีอีกนี่
อ่า คุณพอลล่าครับ
เออพอลล่าด้วยอ่ะพอลล่าก็แก๊งนางฟ้าดิเอ้า
ใช่ถูกต้อง นี่ก็ unfollow ไปแล้วเรียบร้อยอันนี้คือตอนช่วงกลางวันคนไปดู
เออ มีอีกว่าไอ้
นอกจากนี้มีอีกครับก็คือตอนช่วงค่ำเลยคริสหอวังฮะคริสหอวังก็เป็นหนึ่งในกลุ่มแก๊งนางฟ้าเหมือนกันคนก็เข้าไปใน
อ้าว
Instagram นี่แล้วก็ไป search หาเหมือนกันไม่พบว่าติดตามเข้าใจว่า unfollow
อืม คุณผู้ชมครับเออแล้ววันนี้เนี่ยนะผมก็เลยให้ณัฐวุฒิเนี่ยวันนี้ที่เขาไม่มาเพราะเดี๋ยวเขาพรุ่งนี้ก็ต้องทำงานเช้า
ครับสามคน ครับ
แล้วก็ถ้าคืนนี้ทีมงานขึ้นหน่อยดิเออไอ้กดติดตามกด
อืม
subscribe อ่ะเออ
subscribe หน่อย
ก็คือให้ณัฐวุฒิเนี่ยบอกให้ณัฐวุฒิไปคุยกับพี่ดาด้าเขาหน่อยดิ
อืม
ดีเจดาด้าเขาหน่อยดิว่าคือคือตัวพี่พุทธเองก็เสือกเหมือนกันละเรื่องแบบนี้คืออยากรู้ไงว่าเอ๊ะแล้วมันใครวะแล้วเขาจะไม่รู้จริงเหรอคือเอาอย่างเงี้ย
อืมอืม ครับ
คือปกติเวลาทำข่าวคุณผู้ชมฮะ จะบอกไม่รู้ก็ไม่ใช่หรอกเดี๋ยวหาว่าพวกผมโกหก
อืม
จริงๆเนี่ยมันมีชื่อคนมาแล้วแหละมาแล้วแต่เอาว่ามันพูดไม่ได้เดี๋ยวโดนฟ้องเพราะอันนี้ไม่ใช่ว่ากลัวหรือไม่กลัวนะเพราะข้อกฎหมายมันมีถูกไหมฮะเราใส่ร้ายเขาไม่ได้เราต้องรอเขาพูดก่อนปรากฏว่าไอ้มันมีช่วงหนึ่งวันนี้ณัฐวุฒิเนี่ยเขาไปนั่งมอนิเตอร์ดีเจดาด้าตอนที่เหมือนกับกำลังไลฟ์ขายของเห็นบอกว่าเราพยายามติดต่อดีเจดาด้าไปด้วยแต่ดีดาด้าเนี่ยเขาเขาวุ่น
อืม ครับ อืม ครับ อืม อืม
ระหว่างเรากำลังดูไลฟ์อ่ะเปิดตัวอย่างไลฟ์ของดีเจดาด้ามันมีช่วงหนึ่งเห็นบอกมันมีอะไรนะกระตุกกระตุกเหมือนกับอึกเข้าไปปึ๊กหนึ่งอ่ะเกิดอะไรขึ้นนะไอซ์มันคืออะไรวะ
อืม คือเหมือนคล้ายๆว่าตัวของของนัทเนี่ยเขาพยายามจะติดต่อไปแล้วก็ดีเจดาด้าตอนแรกเนี่ยเข้าใจว่ายังไม่สะดวกก็เลยยังไม่ได้มีการชี้แจงอะไรทั้งในกรณีต่างๆที่เกิดขึ้นเพราะว่าเขาตอบในในรายการคุณมดดำไปแล้ว
เออเออเออ อืม
วันนี้ก็คือไปไลฟ์สดเขาก็สนุกสนานแบบนี้แหละจังหวะนั้นเองเนี่ยเข้าใจว่าตอนที่ตัวของของนัทเขาประสานเข้าไปแล้วเขาประสานกับอีกคนนึงคือเห็นบอกว่าตอนนั้นเนี่ยมีมีคุณหนิงอ่ะคุณหนิงปณิตาเขาไปอยู่ด้วยก็เลยอยู่ในคืออยู่ในไลฟ์เนี้ย
อยู่ในในเฟรมเนี่ยเหรอ อ๋อเหรอ
ก็เลยเหมือนโทรไปหาคุณหนิง
คุณหนิงแกน่ารักนะแล้วไม่ใช่หนิงด้วยนะ
อ่า ไม่ใช่ไม่ใช่
อันต้องบอกก่อนอันนี้บอกแทนเลยคือคุณหนิงปณิตาใช่ไหมจริงๆตัวจริงแกน่ารักมากแล้วก็ป่านนี้น่าจะนอนน้อง
อืม ครับ
<laughs> แล้วคุณหนิงเอง
เดี๋ยวจะดูเราอยู่
คุณหนิงเองเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะเออนอนหนูตอนแรกเนี่ยอันนี้คุณหนิงยังโกรธตอนแรกนอนผมก็นั่งถามกับไอ้พวกบันเทิงใครวะนอนหนูใครคืออยากรู้เหมือนกันแต่คุณหนิงไม่ใช่หลุดโผ
ไม่เกี่ยว เออ อืมครับ
แล้วคุณหนิงไปอยู่ในไลฟ์กำลังขายของแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
ใช่ คือเหมือนเขาบอกว่าอุ๊ยเนี่ยเหมือนคุณหนิงเขาบอกว่าเนี่ยมีทีมข่าวก็คือของนัทเนี่ยเขาโทรมานะ
นัดมึงก็
เออ แล้วแล้วดีเจดาด้าเลยบอกว่าเอ้าเขารู้ด้วยเหรอว่าคุณหนิงอยู่กับอยู่กับดาด้าคือดาด้าอยู่หน้าจอแต่คุณหนิงน่าจะอยู่หลังจอฮะ
อ้าว
เนี่ยแล้วก็มีการ
อ้าว
สื่อสารกันนิดๆหน่อยๆหน้าไลฟ์เลย
อ้าว แล้วบอกปิดไลฟ์ไปเลย
ใช่แล้วก็หลังจากนั้นอึ้งๆไปแล้วก็กดดับไลฟ์ไป
อ้าว แล้วทำไมดับไลฟ์อ่ะ และไอ้นัทไปทำให้เขาขายของไม่ได้ป่าวะ
ไปทำให้เขาเลิกขายของหรือเปล่า
เขาเลิกขายของไปเพราะเราหรือเปล่าวะ เขาเลิกเลยใช่ป่ะ
<laughs> ใช่
เอาไอ้นัทมึงนี่ ตายแล้วแล้วคุณหนิงไปพูดอะไรป่าวะ
เออ ไม่เขาพูดสั้นๆเองบอกว่า
อ้าว ไหนๆมีช่วงใช่ไหมมีช่วงใช่ไหม
อืม อ่ะมีมีมี
อันไหนเปิดหน่อยดิดีเจดาด้าจริงเป็นเพื่อนกันด้วยคุณคุณดาด้าเราแค่อยากรู้นะเราไม่ได้ไปกวนการไลฟ์สดนะ
เออ
อ้าวไหนๆฟังหน่อย
พี่นัทพงศ์บอกพี่ดา
เออ
ฟังหน่อย
ด้าอะยังไงล่ะโอ๊ย
เต็มจอเต็มจอ
พี่นัทพงศ์บอกพี่ดาด้าอะยังไงล่ะโอ๊ยมาตามกันในไลฟ์ทั้งวันเลยวันเนี้ยสามชั่วโมงมีแต่คนมาตามเนี่ยแม่
ใจเย็นๆ
แม่สามชั่วโมงเนี้ยไม่ได้ขายของเลยอ่ะ
นี่แล้วดู missed call กูสิ นี่ ดู missed call
คือคนอยากรู้อยากเห็นมันเยอะจริงๆ อ่ะสี่สิบวิสุดท้ายค่ะทุกคนพี่ด้าต้องไปแล้วทุกคน ชำระเงินเร็วใช้ใช้คูปองกันเร็ว
ชีวิต
จริงจะหมดอันนี้ละจานนี้ละ
ใช่อ๋อน่ารักว่ะกูงง
ตอนวันนี้ไม่ได้พักเลย หน้าไลฟ์ก็คือมาโทรตามเข้าไลฟ์กันฉ่ำป้าตรงป้าตือ
ข่าวแบบข่าวแบบ
ข่าวไปไกลแล้วไหม
แน่นทุกพื้นที่ขนาด ทุกรายละเอียด ถึงขั้นแบบ อยากจะมาหาพี่บอกถ้าพี่บอกพี่ก็โดนไล่ออกเนอะแต่ละคนเนอะแต่ละคนน่ากลัวมากนะ
เมื่อกี้
จะมาหาฉันเหรอ
จะบอกว่าถ้าพี่บอกก็โดนไล่ออกเนาะ ทำงานให้ดาด้าเนอะกูก็งงแล้วพี่
เขารู้ว่าเขารู้ว่าฉันอยู่ฉันมาหาเธอด้วยฉันไม่รู้เขารู้ได้ยังไง
พี่
หา หา
ไม่ไม่มีแต่หมายว่ามีคนรู้ว่าฉันมาหาเธอด้วย
จะมาอยาก meeting กันแล้วบอกว่าขอมาสายที่นี่ได้
แล้วจะ
โอ้ย
เธอนักข่าวจะบุก
เป้บอกว่า
ออฟฟิศแล้ว
พี่โดนไล่ออกเนาะแต่ละคนนะคุณ
นี่ไงต้องแปดนัดนัดนัดเดี๋ยวใจเย็นวันนี้ฉันมีประชุมแป๊บ หนึ่งนัดเออ
อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวเราลงไลน์ให้พี่ด้าไปประชุมกันก่อนทุกคนขอบคุณที่มากันวันนี้มากๆนะคะแล้วก็ใครที่รอใส่ใจ
เออ เดี๋ยวใครที่เดี๋ยวประเด็นอะใครที่ใส่ใจกดใส่ตะกร้าถ้าไม่ชำระเงินนะ
เด้งนะ
เด้งนะ
ถูกต้อง
เออ
โอเค งั้นขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูไลฟ์กันมากพี่นา
อ้าวไปเลย
ไปเลยครับจบ
ไม่แต่มาตามเวลาของดาด้าเขาดี
อาจอาจจะเป็นช่วงจังหวะพอดีเพิ่น
ไม่แต่ดาด้าเขาน่ารักคือจริงเขานิสัยเขาน่ารักมากผมรู้สึกว่าเป็นผู้หญิงที่แบบเจอแล้วแบบเขาเรียกนะดูแล้วแบบอารมณ์ดีแล้วเข้าใจว่าแล้วรู้ด้วยนะ
อืม อืม
missed call แล้วแม่ รู้ด้วยดีเจดาด้ารู้ด้วย missed call ไม่แล้วคุณหนิงปณิคุณหนิงอ่ะ
เออ เหมือนนัดไปเจอไม่ได้เข้าไลฟ์ด้วยแต่นั่งรออยู่แล้วตอนเนี้ยนัดประสานเข้าไปว่าเออเนี่ยอยากจะอยากจะคุยกับพี่ดาด้าเพราะว่าเห็นว่าน่าจะรู้เป็นข้อมูลว่ารู้อยู่ด้วยกัน
ไม่แล้วทุกคนก็เลยงงว่าเอ๊ะแล้วรู้ได้ยังไงรู้ได้ว่าโหเอาจริงอันนี้ทั้งคุณหนิงกับดีเจนะเอาจริงไอ้เรื่องเรื่องการตามหาตัวบุคคลเนี่ยคือเรื่องเล็กมากสำหรับพวกผมคือไม่อย่างนั้นเราจะไม่รู้หรอกว่านอนหนูเนี่ยเขาจะพูดว่าอะไรนี่นะฮะเพราะเอาจริงแต่งี้ผมว่าก็ให้เวลาดาด้าเขาแหละเพราะว่าตอนนี้เห็นบอกว่าคือคนเรามันไม่ได้รู้ทุกเรื่องถูกไหมแล้วเขาก็ไม่ได้การันตีว่าใครคือผู้บริสุทธิ์อ่ะอันนี้ต้องแฟร์กับดาด้าเขา
รู้ได้ไง อืม ครับ อืม อืม
แต่วันนี้เขาก็งง
อืม
อันนี้ไม่มีอะไรนะดาด้านะอันนี้น้องเขาอยากจะแบบไปขอสัมภาษณ์
อืมอยากคุยด้วย
เอออยากคุยด้วยแหมรีบปิดไลฟ์เลยแล้วประชุมเสร็จไม่รับสาย <laughs> ประชุมเสร็จไม่รับสาย
อาจจะประชุมยุ่ง
ประชุมยุ่งเลยอ่ะตีหนึ่งลองโทรมะ <laughs> ตีหนึ่งกว่าแล้วดีเจดาด้าเขาจะนอนไหมนี่ฮะล่าสุดคุณผู้ชมครับ
<laughs>
เอ๊ พี่ลืมอะไรไปเปล่าวะ เอออ๋ออีกคนไงไม่เตือนพี่เลยเอง
คนไหนอะ
อีกคนนึงไงเล่าที่วันนี้เองนั่งดูไลฟ์อ่ะเออแล้วมันมีหลุดออกมา
อ๋อ คุณแอนใช่ไหม
เออคุณแอนอริชาเออ
คุณแอนอริชาก็เป็นหนึ่งคนที่ที่อยู่ในแก๊งนางฟ้าเหมือนกันแล้ววันนี้เนี่ยก็คือช่วงค่ำเขาเพิ่งไลฟ์ขายของของเขาในใน TikTok ส่วนตัวเขานั่นแหละนี่แล้วจังหวะนั้นน่ะ
อืม
ไม่รู้เหมือนกันก็คิดว่าผมใส่ใจอยู่มั้งมันก็เด้งขึ้นมาเลยแล้วเป็นช่วงจังหวะที่คุณคุณแอนชี้แจงสั้นๆเออ
เอ้ยไม่ละพี่ก็ดูพอดีนะตอนคุณแอนเขาไลฟ์พี่ไถไถ
ครับเออ
feed แต่พี่ก็นึกว่าเอ๊ะคุณแอนคงไม่พูดแต่ไอเนี่ยนั่งฟังจนจบอ่ะแล้วเป็นไงต่อ
ครับ ใช่ แล้วเขาพูดแค่ช่วงช่วงตอนที่เริ่มไลฟ์ตอนหัวพูดนิดเดียวบอกว่าไอ้เรื่องราวที่เกิดขึ้นเอาตรงๆนะคือตัวคุณแอนบอกตัวคุณแอนน่ะไม่ใช่คือหมายถึงว่าไม่ได้เกี่ยวข้องหรือว่าจะเป็นผู้เสียหายหรือเป็นเหยื่ออะไรหรือเปล่าแต่ก็ให้กำลังใจเพราะว่าเรื่องนี้ฟังแล้วก็รู้สึกอ่ะเจ็บเสียความรู้สึกด้วย
เอาเหรอ
ใช่เขาพูดแบบนี้
แต่ไม่ได้บอกถึงใคร
ไม่ได้พูดถึงใครแล้วบอกรอให้เจ้าตัวออกมาพูดดีกว่า
แต่เจ็บ อืมแสดงว่าคุณแอนน่าจะทราบว่าที่สังคมกำลังพูดถึงคือใคร
อืม อืม
ลองฟังเสียงคุณแอนหน่อยครับเปิดเต็มจอเลยครับ
ทุกคน อืมมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนเกี่ยวกับทั้ง เรื่องถามว่าถามว่าถามว่าเรายังไงเราก็เราก็ไม่ไม่โอเคนะเราก็รู้สึกว่าแบบเราเสียใจเรารู้สึกผิดเราไม่ได้เรารู้สึกแค่แบบ hurt อะมันเหมือนอกหักอะพอฟังคนที่เรารักมันเป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นกับ คนที่เรารักคนใกล้ตัวเราหรืออะไรเงี้ย มันละเอียดอ่อนผักเคลปลูกยากไหมปลูกยาก ปลูกปลูกยากทุกคนรอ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 ให้แบบ เนาะ รอให้คนในข่าวเขามาตอบ จริง วันเนี้ย วันเนี้ยเธอเอาไปเลยใช่มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน เธอเอาไปเอาไปก่อนวันนี้โปรใส่ใจวันนี้เธอได้เยอะ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะ
นี่
คือคุณแอนก็พูดสั้นๆ
ครับ
เหมือนกับเขาเสียความรู้สึก
อืมใช่
แล้วคนนั้นคือใครอ่ะ เออล่าสุดคุณผู้ชมครับ จะบอกว่าไม่รู้ชื่อก็จะหาว่าโกหกจริงๆก็ทราบชื่อแหละครับว่าเป็นใครแล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้มันมีข้อมูลวันนี้แต่เราไม่สามารถเปิดเผยแหล่งข่าวเราได้นะครับคือแล้วก็ถ้าดีเจดาด้าอยู่อยู่
อืม
<laughs> รับสายหน่อยก็ได้นะครับดาด้าครับเออแหมแล้ววันนี้เราได้ข้อมูลจากแหล่งข่าวมา
<chuckles>
คุณผู้ชมครับถ้าใครได้ดูใน Facebook ของผมเนี่ยที่ผมโพสต์ไปเนี่ยเราทราบมาว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้ที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยณตอนนี้มีผู้เสียหายที่เขาจะปรากฏตัวได้เนี่ยคือห้าคนในจำนวนห้าคนนี้เห็นบอกว่าต้องมีดารารวมอยู่ด้วย
อืม
มีดารารวมอยู่ด้วยและไม่ต้องถามผมต่อนะครับในห้าคนดาราเป็นใครไม่สามารถบอกได้แต่วันนี้แหล่งข่าวเนี่ยตอบกับเรามาโดยสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจก็คือวันนี้ คำพูดที่แหล่งข่าวพูดเนี่ยผมจะให้พูดผ่าน เอ ไอ ของผม
อืม
เพราะหลายคนอาจจะสงสัยว่าแล้วจำนวนเงินทั้งหมดมันคือกี่บาทปรากฏว่าแหล่งข่าวฝากมาบอกว่าเงินทั้งหมดมันไม่ถึงสี่ร้อยล้านฟังดีๆนะฮะมันไม่ถึงสี่ร้อยล้านในจำนวนเงินนี้เห็นบอกว่ามันมีการหยิบยืมกัน ตลอดสองปีครับ ในสองปีนี้ถามว่าแล้วบุคคลคนนี้เอาเงินไปทำอะไร คำตอบก็คือทำธุรกิจครับ ธุรกิจที่ว่าเกี่ยวกับอะไรเขาบอกว่าก่อนหน้านี้น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับงาน Event Organizer หรือไม่ ซึ่งจริงๆแหล่งข่าวบอกมันก็คือเกี่ยวกับงานประเภทนี้ขณะเดียวกันเนี่ยทำไมถึงให้ยืมเขาก็บอกกับเราว่าเงินที่ให้ยืมเนี่ยสำหรับกลุ่มดารากลุ่มนี้
อืม
ประมาณห้าสิบล้าน เยอะมากนะครับ
ครับ
และในจำนวนห้าสิบล้านเนี่ยถามว่ามีการตอบแทนกันยังไงคำตอบก็คือ เขาขอคิดดอกเบี้ยครับ ดอกเบี้ยที่ว่า คนในวงการก็เลยเอามาลงกับดาราคนนี้ในการขอยืม
อืม
รายละห้าล้านบ้าง สิบล้านบ้างนะฮะ ขณะเดียวกันเนี่ย บุคคลคนนี้บอกว่าเขาก็เอาเงินไปลงด้วยแล้วขอคิดดอกเบี้ยร้อยละสี่ต่อเดือน เหตุผลที่คิดร้อยละสี่เพราะเนื่องจากไม่มีทรัพย์สินมาค้ำประกัน โดยบุคคลคนนี้มาอ้างกับกลุ่มดาราว่าจะเอาเงินก้อนนี้ไปให้กับอีกคนหนึ่งเลยไม่มีทรัพย์สินมาค้ำประกัน แหล่งข่าวบอกช่วงนี้เอาไว้เพราะฉะนั้นจำนวนเงินกี่บาทถ้าฟังตามนี้คือห้าสิบล้าน ฟังเสียงช่วงที่หนึ่งก่อนฮะ
จำนวนเงิน ห้าสิบ ล้านบาท เป็นการยืมคนใกล้ชิด ห้า คน และรายละประมาณ ห้า ล้านถึง สิบ ล้านบาท คิดดอกเบี้ยร้อยละสี่
กลับมาตรงนี้ไอ้
ครับ
ก่อนจะไปอะไรต่อ
อืม
ลองคำนวณเล่นๆหน่อยไหม
ครับ
ร้อยละสี่แล้วมันจะเป็นเท่าไหร่ถ้าต้องใช้คืน
อืม ครับ
สมมุติว่าวันนั้นเราคิดกันก่อนเข้ารายการเราคิดกันกี่บาทนะไอ้
คืออย่างนี้ถ้าเกิดนับยอดจาก ห้าสิบ ล้าน ร้อยละสี่นี่คือต่อเดือนนะฮะ
เดือนเลยเหรอวะ
ร้อยละสี่ต่อเดือน
โทษนะอันนี้ถ้าดาราที่ให้ข้อมูลทางด้านของรายการ
อืม
PhuttaTalk มาก็ต้องขอบคุณนะคะผมว่าเขาดูอยู่ขอบคุณมากนะพี่นะเออแต่ประเด็นก็คือผมว่าตอนนี้ที่ดาราบางคนไม่กล้าเปิดตัวเพราะกลัวโดนสวนเรื่องดอกเบี้ยหรือเปล่า
ครับ อืม อืม อืม
ถ้าร้อยละสี่ต่อเดือนปีหนึ่งมันเท่าไหร่วะไอ้
ปีหนึ่งก็คือ
สี่ต้องคูณสิบสองป่ะ
ใช่ สี่คูณสิบสอง ก็คือ สี่สิบแปด ร้อยละ สี่สิบแปด ต่อปีฮะ
โห
ครึ่งครึ่งอ่ะเกือบ
เดี๋ยวก่อนนะถ้ายืมเอาตีเลขกลมๆนะตีเลขกลมๆนะห้าสิบล้าน
อืม ครับ
ดอกเบี้ยทั้งปีต้องเท่าไหร่ไอ้
ยี่สิบสี่ ล้านครับ
ฮะ
แค่ดอกเบี้ย
ดอกเบี้ยต้องเป็นยี่สิบสี่ล้าน
ครับ
คุณผู้ชมตายแล้วคุณพระ แล้วจะเอาเงินที่ไหนคืนวะดอกเบี้ย
อืม
ต่อมามีพีคกว่านี้อีกคุณผู้ชมฮะ เห็นบอกว่านอกจากจะคำนวณดอกเบี้ยยี่สิบสี่ล้านคำถามคือแล้วเกิดอะไรขึ้นน่ะทำไมวันนี้พวกคุณถึงต้องเหมือนกับอยากจะขอขอเปิดเผยเรื่องนี้
อืม
คำตอบที่ทำไมอยากเปิดเผยเรื่องนี้อยู่ตรงพญานาคก่อน
ครับ อ่า อันนี้ต้องขอบคุณด้วยนะครับ <laughs>
<laughs> ต้องขอบคุณเขาก่อนนะต้องขอบคุณเขาก่อนอย่าด่านะเพราะพญานาคมีพญานาคถึงมีเรื่องนี้
ครับ อ่า ขอบคุณด้วยครับ เครื่องดื่มสมุนไพรพญานาคและพญานาคพร้อม สดชื่นแบบเฮิบเฮิบซ่าไม่เหมือนใคร ลองแล้วจะเฮิบ หาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นและร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศราคา สิบห้า บาทครับ
อ่านี่ฮะและที่สำคัญอะ
นี่
ชนชนชน
ครับ
สิบห้าบาท
นี่ หาซื้อได้ครับ
เห็นไหมว่าอย่างเงี้ยเออ
มันจะเฮิบครับ
คุณผู้ชมครับยี่สิบสี่ล้าน คำถามต่อมาทำไมพวกดาราต้องขยับเอาเสียงสองก่อนเสียงสองก่อนทำไมดาราต้องขยับ
ครับ เขาบอกสิ่งที่ต้องขยับเพราะว่า สอง ปีถูกไหมที่มีการลักษณะยืมไป
อืมอืม
แล้วเขาบอกว่ามันมีการส่งลักษณะคือส่งยอดคืนเฉพาะแค่ดอกเท่านั้น ไม่ได้มีการส่งต้นคืนเลยแม้แต่น้อย
โหส่งไงวะยี่สิบสี่ล้าน
และเขาก็ไปเข้าใจแหละ
ไม่ไอ้โทษทีนะไอ้มึงลองคำนวณดิยี่สิบสี่ล้านต่อเดือนเท่าไหร่วะ
อืม ต่อเดือนใช่ไหม
ยี่สิบสี่ล้านหารสิบสองนี่
เดือนละสองล้านนะ
โอ้โห
เฉพาะดอก
หมุนเงินยังไงวะ
อืม
โทษนะตอนนี้งาน organize มันก็ไม่ได้ มันก็ไม่รู้มันคึกคืนหรือเปล่าใช่ป่ะ
อืม ใช่
เออแล้วไงต่อไอ้เอาเสียงที่สองก่อน
เขา ก็คือเขาบอกว่าเมื่อมันมีปัญหาเรื่องการยืมไปเสร็จปุ๊บผ่านมา สอง ปี ปรากฏมีการส่งคืนเฉพาะแค่ดอกเบี้ยต่อเนื่อง ไม่ได้มีการจ่ายต้นเลย
อ้าว
เพราะเห็นบอกน่าจะเกิดการหมุนเงินไม่ทัน บางกิจกรรมขาดทุน แล้วก็เขาบอกว่ายืนยันว่าไอ้เงินต่างๆที่มีการหยิบยืมไปเนี่ยน่าจะไม่ถึงยอด สี่ร้อย ล้านจริงๆ เพียงแค่ ห้าสิบ ล้านเท่านั้น
แต่แหล่งข่าวเนี่ยได้บอกกับเราอย่างนี้ครับผู้ชมฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือเงินเนี่ยอันนี้คือเฉพาะกลุ่มเขากลุ่มเขาคือห้าสิบล้าน
ใช่ครับ
นั่นหมายความว่าอาจจะมีคนอื่นอีกถูกป่ะแล้วถ้าเป็นคนอื่นอีกจะเกิดอะไรขึ้น
อืม อืม
เพราะฉะนั้นดอกเบี้ยตอนนี้คือจ่ายเขาไม่ได้ขยายความต่อนะว่ายี่สิบสี่ล้านเนี่ยคือจ่ายดอกครบหรือเปล่าเพราะเห็นบอกว่าเรื่องนี้ยืมมาตลอดสองปี
อืม ใช่ครับ
โหคุณแม่เอ้ยคุณไม่ใช่อะไรนะโอ้ตายแล้วคุณพระต้องเรียกว่าคุณพระ
ครับ
ประเด็นก็คือโหไอ้สองปีแม่งก็ยี่สิบสี่คูณสองเท่าไหร่วะ
สี่สิบแปด
สี่สิบแปดล้าน
ต้น ห้าสิบ ล้าน ดอก สี่สิบแปดล้าน
โอ้ยดอกเบี้ยสี่สิบแปดล้าน แล้วคำถามคือเหล่าดาราจะกล้าเปิดตัวไหมล่ะเพราะถ้าดาราเปิดตัวเนี่ยอันนี้ด้วยความเคารพนะครับอย่าอย่าโกรธกันนะผมไม่รู้จักพวกเขาเลยเป็นการส่วนตัวแต่เขาขอบคุณที่เขาให้ข้อมูล
อืม
คือ ดาราจะโดนโจมตีไหมว่าทำไมคิดดอกแบบนี้ใช่ไหม
อืม ครับ คือเพราะอันก็อาจจะเป็นเหตุผลหรือเปล่า
เออ ที่ดารายังไม่กล้าเปิดตัว
อืม
ยังไม่กล้าเปิดตัวแต่ขอให้เขาเนี่ยคืนดอก
ครับ
อ่ะฟังเสียงที่สองหน่อยที่แหล่งข่าวพูดเราก็ทำเป็น เอ ไอ ให้ดูเนี่ยแหละ
อืม
นอหนูจ่ายแค่ดอกเบี้ยแต่ไม่มีการจ่ายเงินต้น อ้างหมุนเงินไม่ทันเพราะงานอีเวนต์ติดลบ
และเปิดเสียงที่สามเลยเดี๋ยวขยายให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นเปิดเต็มจอเนี่ยที่มันขอเต็มจอเนี่ยอุตส่าห์ทำ
อืม
เอ ไอ มาแล้วพูดแทนว่าเอเสียงเขาประมาณนี้แหละ
ครับ
นะคะเพราะเพื่อนมารู้ความจริงทีหลังว่านอหนูเอาเงินไปหมุนในธุรกิจ ตอนนี้กำลังรวบรวมหลักฐานเพื่อชี้แจงสื่อ
กลับมาตรงนี้เลย
ครับ
หมายความว่าผู้เสียหายกำลังจะรวมหลักฐาน
ใช่ครับ
และขอให้เขาคืนดอกเบี้ยซะก่อน
เขาบอกว่าสิ่งหนึ่งที่รู้สึกผิดหวังเมื่อกี้น้อง เอ ไอ เขาอาจจะพูดสั้นๆ สิ่งที่ผิดหวังคือตอนแรกที่มาขอยืม ห้าสิบ ล้านเนี่ย อ้างว่าจะเป็นตัวกลางเอาไปให้อีกคนหนึ่งยืมแต่สุดท้ายแล้วมารู้ความหลังจะผ่านไป
เออเออเออ
สอง ปีว่าเงิน ห้าสิบ ล้านไม่ได้เป็นตัวกลาง แต่คุณน่ะยืมเอง
โอ้ตายแล้ว
มันอาจจะทำให้กลุ่มที่เขาเป็นเจ้าของเงินเขารู้สึก
อืม โอ้โห
ไม่พอใจเรื่องนี้
แล้ว โอ้ตาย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  โหคนเรามันยืมอะไรเยอะขนาดนั้นวะผมก็ไม่เข้าใจว่า
อืม
คือมันอะไรคือเรื่องเงินอะเนาะมันทำให้แบบ แต่ถ้าสองปีเดี๋ยวก็ต้องรอฟังนะเพราะว่าเจ้าของเงินเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาคิดร้อยละสี่
อืม อืม
ซึ่งก็อย่างที่บอกอะถ้าคำนวณก็คือปีละยี่สิบสี่ สองปีก็คือสี่สิบแปดล้าน
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเสียใจว่าทำไมถึงไม่บอกกันตรงๆ
อืม
ทำไมกลายเป็นว่าเมื่อเขาไปไล่เช็คแล้วเนี่ยเขาไปเจออีกอันนึงล่าสุดเราเปิดแชทบางอย่างให้ดูก่อนจะส่งท้ายเข้านอนแต่ไม่ต้องบอกว่าใครแล้วกันเราพยายามแชทไปหาคนคนหนึ่งถูกไหมไอซ์อ่ะเดี๋ยวให้ดูเอาแบบหันหากล้องไม่ต้องขึ้นจอหรอกเอาให้ไอซ์หันมือถือให้ดูว่าแชทอะไรบางอย่าง
ครับ อืม ครับใช่ครับ อ่าแป๊บเดียว นี่ครับ ก็คือว่าเราพยายามจะติดต่อไปหาบุคคลคนหนึ่ง ซึ่งเราได้ข้อมูลมาว่า
อ่ะเดี๋ยวให้เขาถ่ายก่อน
ตามข้อมูลแล้วเนี่ยว่าเอ๊ะคุณมีมีกระแสข่าวมาที่เราได้ข้อมูลมาว่าอาจจะเป็นอาจจะเป็นผู้เสียหายไหมเราก็เลยพยายามจะติดต่อไปหาหนึ่งท่านเราก็ถามไปว่าพอดีมีทางแหล่งข่าวที่เราได้ข้อมูลมาว่าเนี่ยทางคุณเนี่ย น่าจะเป็นผู้เสียหายในเรื่องกรณีนี้หรือว่าให้เขายืมเงินไปจริงหรือเปล่าปรากฏว่าแหล่งข่าวที่เขาให้ข้อมูลเราเนี่ยเขาเลยตอบกลับมาทำนองว่า it is not me ก็คือเรื่องนี้มันไม่ใช่ฉันนะ
อ่าแต่บุคคลคนนี้เขาก็มีคนใกล้ชิดเขาอีกคนหนึ่งถูกไหม
ประมาณนี้ อ่าใช่ครับ
ซึ่งคนใกล้ชิดเขาอาจจะเป็นคนที่ให้ นอนหนูยืมหรือไม่
อืม
แล้วแชททั้งหมดก็คงจะต้องรอเวลาให้กลุ่มดาราบางท่านกับผู้เสียหายเขาได้คุยกับคุณนอนหนูนามสมมุติก่อนว่าสุดท้ายเนี่ยจะยังไงจะยังไงก็หวังว่าถ้าคุยกันได้
อืม ครับ อืม
เรื่องราวทั้งหมดอาจจะไม่ปรากฏออกสื่อแต่ถ้าสมมติยังคุยกันไม่ได้จริงๆเนี่ยเขาก็จำเป็นที่จะต้องเรียกร้องขอความเป็นธรรมด้วย
อืม อืม ครับ
เพราะเดี๋ยวเราต้องรอฟังทางเขาเรียกเจ้าของเงินด้วยนะว่าจริงๆแล้วคุณเก็บดอกเข้าไปเท่าไหร่
อืมอืม ครับ
ขณะเดียวกันอ่ะผมไม่เข้าข้างใครนะถ้าคุณนอนหนูนามสมมุติเนี่ยซึ่งก็ไม่รู้ว่าใครเพราะเรายังไม่เอ่ยชื่อถึงแม้รู้เราก็จะไม่บอกประเด็นก็คือนอนหนูเนี่ยเขาเต็มใจที่จะชำระไปเรื่อยๆไหม
อืม ครับ
และชำระแล้วเท่าไหร่ถูกไหมฮะเพราะด้วยภาวะเศรษฐกิจแบบนี้และคำถามคือถ้าคุณมาบอกกับกลุ่มก๊วนดาราว่าคุณจะขอเอาเงินก้อนนี้ไปให้อีกคนนึง
อืม ครับ อืม
แต่สุดท้ายเขามาเจอว่ามันไม่ใช่
ครับ
เหมือนกับคุณนอนหนูเนี่ยเอาไปบริหารเอง
อืม
ทำไมไม่บอกเขาตรงๆเขาเสียความรู้สึกนี่คือสิ่งที่พวกเขาบอกมาและไม่ใช่เฉพาะแค่ดารานะครับเห็นบอกว่าเป็นพวกนักธุรกิจก็มีด้วยในเรื่องนี้
อืม ครับ ครับ อ่า
หมดแล้วเนาะ
พี่จะพูดเรื่องนี้ไหม
อ๋อมันต้องเอ่ยชื่อคนหรือเปล่า
ไม่ต้องเอ่ยก็ได้
อันนี้ก็ไลน์อันนี้ก็ไลน์อีกเหมือนกัน
แต่เปิดให้ดูไม่ได้แต่พูดได้
ไม่ได้เปิดดูไม่ได้ครับเปิดดูไม่ได้ฮะ เออเห็นบอกว่ามีคนหนึ่งเอาสั้นๆ
ครับ
ตอนนี้ภาษาชาวบ้านเรียกใบแดก
อืม
ใบแดกไปแล้วฮะ
เขาบอกว่ามีคนหนึ่งไปรู้ความ
อ๋ออ๋ออย่าพูดเยอะนะไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวกูเหนื่อย
<laughs>
คือมันมีแชทเอางี้มีคนหนึ่งใช้คำว่าเสียความรู้สึกแล้วกัน
ครับอืม อืมอืมใช่
ใช่ไหมเขาอาจจะเสียความรู้สึกว่า ทำไม ทำไมเขารู้คนสุดท้าย
อืม
ใช่ป่ะ
ครับอึ้งไปเขาอึ้ง
เขารู้คนสุดท้าย คือเอางี้ถ้าผมเป็นเพื่อนเอาบาตอนลงเอาบาตอนลงเอาบาตอนลงคือถ้าผมเป็นเพื่อนอ่ะผมเข้าใจความรู้สึกคนนี้เลยนะแล้วผมเห็นใจเลยคือถ้า
อืม
โอ้โหอุตส่าห์ อุตส่าห์แบบรัก
อืม
อุตส่าห์แบบดูแลอุตส่าห์ take care มากๆแต่กลายเป็นว่าเขากลับรู้ความจริงคนสุดท้าย
อืม ครับ
พูดต่อไม่ได้แล้วส่งท่านเข้านอนแค่นี้แหละครับคุณผู้ชมฮะทั้งหมดนี้ยังไม่มีใครผิดนะแล้วเรื่องทั้งหมดเราควรรอตัวจริงเขาปรากฏตัวผมแค่พูดเรื่องนามสมมุติและไม่ได้เอ่ยใครด้วยแค่เล่าให้ฟังว่ามันมีเรื่องแบบนี้และผู้เสียหายเขาก็ยังรอนอนหนูออกมาเคลียร์กับเขาก่อนหวังว่านอนหนูจะไปเคลียร์ให้จบ
อืม ครับ อืม อืม ครับ ใกล้ชิดกันมากขึ้นเข้าถึงเนื้อหาที่มากกว่าใคร
กับ PhuttaTalk เพียงคุณสมัครสมาชิกแบบรายเดือนเดือนละ ยี่สิบห้า บาท
ขั้นตอนการสมัครเพียงเข้าแอปพลิเคชัน Google Chrome บนมือถือ หรือกดผ่านคอมพิวเตอร์ โน้ตบุ๊ก iPad
ค้นหา PhuttaTalk อย่าลืมนะครับ กดปุ่มสมัครสมาชิก เลือกวิธีการชำระเงินอ้อแล้วอย่าลืมกดยืนยันการสมัคร
แค่นี้คุณก็จะเป็นสมาชิก PhuttaTalk ได้อย่างง่ายดาย
รับสิทธิพิเศษเพิ่มเติมอ่านรายละเอียดหลังจากการสมัครครับ
และที่สำคัญเมื่อทุกท่านสมัครเสร็จเรียบร้อย ผมก็ต้องขอต้อนรับท่านเข้าสู่สมาชิก PhuttaTalk ครับ
พุทธทองรู้ก่อนใคร คมชัดทุกถ้อยได้ยินเมื่อไรไม่เหมือนเดิมแต่เป็นทุกมุมไม่หยุดเพียงแค่ข่าว PhuttaTalk คือเรื่องจริงที่คุณต้องฟัง